กระแสแมงกะพรุนกำลังมาแรงพี่น้องมื้อนี้ก็เลยจัดนี่ครับ พี่น้องเบิ้งมันคือตีนแมงกะพรุนโอ้มันบ่แม่นคำหยาบเลยพี่น้องครับ นี่
เท้าแมงกะพรุน
เท้าแมงกะพรุนนี่ครับ นี่ ดึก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 มาแล้วก็ตอนนี้ละจะได้
ตุ้มตุ้ม
ไอ้จะได้กินก่อนนะจะได้กินก่อนนะคนบ่ได้เฮ็ดกินก่อน
หลา ฉันมีแก้วพิเศษ
โอ้
อุ้ยอุ้ย
มากินพร้อมกันเลยแต่กันจะมีแก้วพิเศษ เอาจุ่มเบิ้ง
เอา
อยากจุ่มแก้วพิเศษว่ะ โอ
อุ้ยมันขายาวแท้
้
ว้าว พี่น้องอ้ายขาแก้วยาวโหด
กินยังไงเอ่ะปื้อ จุ่มเนี่ยอยากจุ่มแก้วเพื่อกัน เนาะ มาสู่พี่สู่น้องครับ นี่ครับ ซีฟู้ดเฮ็ดเองนะพี่น้องเบิ้งครับ
โอ้ย
โอเค
กรอบค่ะ
ขาแมงกะพรุน ยังกรอบไว้พี่น้อง ลั่นปดๆเลย
อือหือ หอ
เสือ
เอาสิ ได้เลยเหรอ โอ้
สุดครับพี่น้อง
บวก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  ตัวนี้จิ้มจุ่น นี่สูตรอีกสูตรหนึ่งเลยนี่ ตัวน้อยๆเลยนะ ตัวใหญ่ๆพี่น้องเลย
ลองมาใกล้ๆ
เห็นไหมคะ กินรส
เข้ากันเลย ครับ หอมมันเนี่ย ตัวนี้จะจังครับพี่น้องเว้ย นะ
ตัวง่าย
เป็นพี่น้องตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ตัวน้อยด้วยนี่เลยตัวน้อย เอาไว้ให้ตัวน้อยเล็กน้อยกินตัวน้อย ขาแมงกะพรุนพี่น้อง
เท้าแมงกะพรุน คำหนึ่งมันเบิด <laughs> คำใหญ่ ว้า
ดอก ตอนหน่อยก็มี อันนี้แบบเอามาแบบว่าหั่นนะพี่น้องมาเต็มเต็มขามาเลยนะครับ
อื้อหือ ยังบ่ทันเบิดอยู่ตัวนี้
ถือว่าดีพี่น้อง เจ้าหัวห่อแบบนี้ก็แซ่บอีกแบบหนึ่งหอม
หอม หอมหอมแขกเข้ากันดี
ราดขนาดเลยวะนี่ อื้อหืออื้อหือ อื้อหือ
อืม เผ็ด แค่ตัวหน่อยอ่ะนี่เหรอ สมมติตอนนี้ คำน้อยๆจะกินให้มันพี่น้องแบบ ว้าว
อันนี้
จุดส่งให้
โบ บีออกดีกว่า คนละข้าง ลวกแบบประมาณ20 วินาทีเลยนี่จะได้ลวกนี่มันบ่
อืม
เธอเอาแก้วเธอมาจุ่ม นะ จุ่มพร้อมกัน หนึ่งสองสาม จุ่มลงไปนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ทัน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 
มาสูด
แล้วก็สูด
มันมีอาวุธลับพิเศษ
แก้เผ็ด
แก้เผ็ด มันเป็นยาเย็นนะ
บักแตง อุ้ย เฮ้ย
สองซอก
นอกหก เปิด
อื้อหือ
แดงจึ้งคือพี่น้องตำแบบ เบิ่งเผ็ดบักคักกันเลยพี่น้องแต่ว่า สำหรับความเผ็ดแล้ว
เธอรู้ไหมเผ็ดอะไรด้วยมันมาเผ็ดอันนี้ด้วย
ปักไก่
ป่า
เออ น้อง
ตัวใหญ่
มันจะเป็นจังซี่พี่น้อง เวลานั้นมันก็สิลอยจังซี่ ขามันโดน แม่นบ่บุนี่ ผู้ใดว่าแม่นบอกผมหน่อยเด้อ ดุ้ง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 แบบนี้ แห่งกินเยอะละครับ สู้กันกินนะ อ้าว สิกินสู้กัน ไหนเห็นบ่พี่น้อง มันกินง่าย มันพลอยขึ้นอย่างนี้พี่น้อง
โอ้
นะ จิ้มเข้าไป
กรอบแฮง พอดี
ยำดังจ้ะเว้ย คันบ่คาเหล็กนี่เว้ย ดังปวดๆ ไปแล้ว มันกัดแข้ว <laughs> นี่ก็แซ่บพี่น้อง แตงน้อย แตงมินิ แตงมินิมอล
เล็กๆ มาก ใหญ่ๆ ชอบ
ครับ อ่ะ จะคำหนึ่ง ไอ้วะ ตัวน้อย ตัวน้อย ยืมแก้วนะ สะอ่อนแก้วเพิ่นเลยวะ เบิ่งพี่น้อง ยืม ท่านเอามือมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเรานะครับ เราก็มีกำลังใจแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สำหรับนี้ไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ